I've been out of my head, can't get out of bed. Too much on my brain, but God it good, can't complain. It's like I'm losing my mind, and time's hard to find. What's a girl gotta do to catch a break? unless come to one arguing again สอแล้วนะครับที่อยู่ในสิงคโปร์นะครับแพลนของเช้าวันนี้นะครับคือเดี๋ยจะไปที่แชน์ทาวกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไปเดินเที่ยวนะครับสวนฟอร์ตแคนนิงนะครับก็ตอนค่ำนะครับมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้ทุกคนด้วยนะวันนี้นะครับตั้งใจเตรียมของขวัญพิเศษนะครับเอามาให้กับคนพิเศษนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่บอกเขานะครับว่าเราเอาอะไรมาครับค่อนข้างมั่นใจว่าวันนี้จะออกมา น่ารักกูกิ๊กนะครับยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าไปบอกใครนะครับว่าเราออกตอนมาเตรียมไาให้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไปกันเลย The Urban Redevelopment Authority's building is a government agency So URA is actually in charge of building and planning for Singapore's urban landscape อย่าสำนักงานวางผังเมืองนั่นเองนะครับ <laughs> ใช่ใช่ h Like in my eyes What d y see f e e i k r e only ก็จริงๆตรงเนี้ยครับข้างล่างเขาจะเป็นแบบส่วนจัดแสดงใช่ไหมซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับผังเมืองการออกแบบเมืองการออกแบบตึกซึ่งที่นี่ก็ค่อนข้างใส่ใจเรื่องการใส่สีเขียวเข้าไปในตึกมาค่อนข้างดีค่อนข้างดี t h ่ n k ลเมงสาม o รถเพลิด e พ s ินกับปร a p t นี่ก็แว็กินอาหารกลางวันนะครับที่ส่วนอาหารของแบกเร์เนีก็มีข้าวมันไก่นะครับแล้วก็มีน้ำอ,นะอ้อยนอะอ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวปาลาเราวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน my head. crying test yesterday was I ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฟอร์ดแคนนิงพาร์นะครับเป็นส่วนสาธารณะใจกลางเมืองเนอะดูความอลังการของมันจริงๆคือใหญ่มากสอ r r y ่ o u s, <S, <Sorry>. <S like walk faster <S yeah. คือเหนื่อยทุกคนใครจะมาก็เตรียมตัวมาดีๆนะครับเพราะว่านี้ใส่ชุดมาไม่พร้อมเลยก่อนเดี๋ยวไปดูภาพรรยากาศในส่วนกันดีกว่าครับ I put a dress on today I don't care what t o say And I'm ignoring my phone So don't try to reach me I can't do nothing for you So don't ask, I ain't coming through Cause I'm running away to my own world That's where I'll stay yeah. When i v e tries to tell Yay! ก็วอลกลับมานอนที่โรงแรมนะครับแล้วก็ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวแล้วเปลี่ยนชุดแล้วเลียวเราจะออกไปกระจอกยืนข้างที่ h o t t ัสนะครับเป็น ร้านอาหารดินเนอร์เราอยู่ในการ์เด้นบายเดินบครับจริงๆงวันนี้ไม่วันของรอบของเราเดินที่หนึ่งด้วยตอนนี้คือนั่งอัดคลิปอยู่นั่งร่างอยู่ข้างๆนะครับก็เลยพยายามที่จะไม่พูดภาษาอังกฤษจะได <sh arp ask ishes> <g ơi> ้ไม่รู้ว่าเรากําลังคุยอะไรจะทำไงให้นังไม่รู้ก็เดี๋ยวไาดูกันนะครับเดี๋ยวะภาพบรรยากาศเอ่อมารีน่าเบย์อค่ำคืนนะครับก็จะมีไปการ์เด้นบายเดินบด้วยนะครับแล้วก็มีไปเดินสะพานต่างๆไปชมวิวกันก็เดี๋ยวติดตามดูกันได้ว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าไม่เหนื่อยซะก่อนนะก็เดี she's the one that you crave the most And when she's gone crave the ghost It's love Sticks and stones that build the home ก็นัดคิวกินข้าวไว้หนึ่งทุ่มเรายังมีเวลาอยู่อีกนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะไปเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันสรุปว่าของของที่จะเอามาก็คืออยู่ตรงนี้นะครับไม่เห็นให้มันรู้กันไปก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการร้อาหารนี ตั้งอยู่ในฟลาวเวอร์โดมด้วยนะครับก็อั c e ซ s ฟลาวเวอร์โดมได้เลยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ันนี้ก็มากินข้าวไนแล้วแกะครับแล้วก็มีพาสต้าปูนะครับแล้วก็มีแป้งพิ่าเบรด basically Vis you just shoot it by yourself daniel wellington oh you can see the brand now yes nothing <laughs> <laughs> surprise oh, <so> <laughs> าเดินเตปร์นะครับ Where are we going Helix Beach We are going to Helix Beach แต่จริงๆเราวเคยมาแล้วนะครับตรงนี้เคยมาแล้วเคยถ่ายรูปตรงนี้แล้วลองเดินไป Helix Beach กันเพราะว่าสวยมากคิดว่าน,น่าจะโรแมนติกใครชอบมไมน่าเบย์ลองมากลางคืนดูได้นะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศเหมือนกันที่ต่างออกไปสักคำนี้ดีกว่าก็ลองมา I used to take a picture of myself here ลงมาถึงสะพานแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะมากลางคืนสถานที่จบวันที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปไหนเดี๋ยวมาโชว์กันนะครับยังไก็ฝากติดตามช่องเพชธนาชิตด้วยนะครับเพ็แล้วก็ลุงจอรลาไปก่อนลุงจอร์เสร็จบ๊ายบายายบาย Go ahead. Hey.